ก็เลยไหมแต่ว่าโอ้พีคมากแค่หนูหนูไม่รู้ว่ามีคนรู้จักมหาลัยหนูเปล่าถ้าถ้าถ้ารู้จักจะรู้ดีว่าตรงกลางเป็นสวน เรียกว่า Learning Garden แล้วก็ แล้วก็ตอนนั้นอะโรงเรียนหนูว่าจัดงานตรงนั้นแล้วก็เหมือนกับว่าคือทางทางไปมันจะยาวๆใช่ไหมแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงประมาณบ่าย กำลังจัดบูธอยู่ ประเด็นคือ ประเด็นคือพวกหนูอะหนูอะเดินกับเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วก็แบบกอดคอเพื่อนหนูก็เดินเดินเดินกับนางแล้วพอเดินไปใกล้ถึงงานแล้วอีกไม่กี่เมตรมันจะถึงงานแล้วประมาณห้าเมตรอะอีกไม่กี่เมตรเลย พอเข้าเข้าไปในงานอะ หนูก็แบบ หนูก็เหมือนกับว่าด้วยความที่มันเป็นแดดอะหนูเป็นคนแพ้แสงก็คือแบบว่าตาจะทนกับแสงแดดไม่ได้มากแล้วมันก็จะแบบ ตาอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วเหมือนตอนนั้นอะแม่แรงไงไม่รู้มันบินเข้าผมหนูหนูตกใจหนูจับปัดแบบเนี้ยพอจับปัดปุ๊บ โอ้แตนต่อยนิ้วกลาง จบค่ะแตนต่อยนิ้วกลางตอนแรกหนูปวดมากแบบต่อยนิ้วกลางอีกแล้วเหรอ ก็เลยแบบ ก็เลยวิ่งไปหาครูเป็นเป็นครูใหญ่อะค่ะ หนูก็บอกว่า เออชูนิ้วกลางให้ครูดูแล้วบอกว่า ครูคะหนูโดนแตนต่อยค่ะแบบว่าเอออะไรประมาณนั้นนะ <laughs> แบบให้ให้ครูดูว่าแบบครูคะหนูโดนแตนต่อยค่ะประมาณ <laughs> แล้วแบบแล้วแบบครูก็แอบตกใจอยู่แล้วพอหลังจากเหตุการณ์โดนแตนต่อยนิ้วกลางหนูก็โดนแบบเนี่ยแมงกะพรุนต่อยเอ้ยไม่ไม่ไม่ต่อยไม่ได้ดิแมงกะพรุนตรงนี้เลยอะ ใช่ไหม <laughs> แล้วหนูขำหน้าครูมากเลยแบบชูนิ้วกลางให้ครูดู คือหนูไม่ได้ชูให้ครู ครูครู ครูอะไรอะหวย ชื่ออะไรวะผอผอผอดูอย่างเดียวนะหนูก็แบบไปชูให้ครูสอนเลขหนูอะ แต่หนูไม่ค่อยชอบครูสอนเลขนะเขาแบบสอนโหดมากเลยเออหนูหนูไปช่วยครูดูครูคะหนูโดนแตนต่อยอะไรอย่างนั้นอะ ทุกคนอยากรู้ไหมว่าผ่านมากี่เดือนแล้วต้นปีที่แล้วแต่มันปลายปลายปีอะ <laughs> แล้วครูหนูโดนแตนต่อยแล้วก็รีบไปโชคดีแบบว่ามันไม่มีเหล็กใน แตนมีเหล็กในใช่ไหมสักอย่างเขาบอกว่าดีนะไม่มีเหล็กในตรงนี้ปูดขึ้นมา แต่เจ็บนะเจ็บจริงๆแต่ว่าแบบเป็นอะไรกับนิ้วกลาง ใช่แล้วก็นิ้วกลางก็โดนตรงนี้ด้วย <laughs> ชูดีๆก็แบบว่าแบบพยายามพยายามแบบว่า ก็เอ่อไม่ได้ชูขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าชูชูลงอย่างเงี้ยแล้วก็แบบครูคะ แล้วครูก็จับไปห้องพยาบาลของมหาลัย แต่จริงๆหนูก็ไม่ค่อยชอบครูเขาเท่าไหร่ ขอโทษ เขาเขากวนตีนเออ เขากวนพี่ชายหนูก็โดนไล่ออกเลยก็เลย <laughs> ก็เลยไป อู้ <laughs> เอ๊ะ มันหลุดอีกแล้วอะ สุดใจ พยายามเลยนะ เหมือนกับ ตอนนั้นที่หนูพูดคำว่า ตัวชิปคำนั้นไปอะค่ะ คือเพื่อนหนูอะก็มาบอกว่าเฟมพูดคำหยาบนะหนูก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันเป็นคำหยาบเหรอคือด้วยความที่บ้านหนูว่าไม่ใช่บ้านที่แบบว่าเด็กแบบว่าลูกทุกคนอะพูดคำว่าพ่อค้าแม่ค้าอะไรแบบอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่แบบเป็นคนจีนก็แต่ว่าแบบ ไม่ได้พูดเรียบร้อยเอาง่ายว่าไม่ใช่คนพูดเรียบร้อยแล้วก็หลายๆคำอะที่หนูคิดว่ามันไม่หยาบอะ เออ มันดันเป็นคำหยาบ ที่หนูก็เพิ่งรู้ว่ามันหยาบเหรอหนูมองหน้าเพื่อนบอกว่ามันหยาบเหรอมันหยาบตรงไหนอะ แล้วหนูไปเล่าให้เพื่อนอีกคนนึงฟังแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงก็บอกว่า คำนี้มันหยาบตรงไหนอะ เออแล้วเพื่อนได้บอกว่า เออแบบว่าคำคำว่าชิปคำนั้นอะ มันหยาบดูยังไงมันก็หยาบเพื่อนก็เลยแบบว่ามันหยาบเหรอคือหนูก็ไม่รู้ไงหนูว่าโอเคถ้าคิดว่าหยาบงั้นไม่พูดก็ได้ก็ก็จะเป็นคำว่า โอคำว่าโอเฉยๆเลยโอ้ my god เรียบเรียบ ใช่แล้วคนจะเข้าใจ ดีใจขอบคุณค่ะ เอาเอาจริงๆหนูไม่รู้นะว่ามันหยาบ แต่หนูก็เพิ่งมารู้แหละแค่รู้ว่ามันไม่ได้สุภาพมันแบบมันอยู่ในแบบกลางๆรู้แค่นั้นอะไม่คิดว่ามันจะค่อนข้างแรงอะ เออหนูคิดว่ามันแบบหยาบเลเวลเดียวกับคำอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูไม่เห็นรู้เลย shipper เปล่า <laughs> ใช่ก็แล้วถ้าถ้าไม่อยากจะไม่พูดจะพูดคำอื่น ติดตาติดตา เพิ่งรู้เพิ่งรู้อะไรอ่ะเพิ่งรู้อะไรเหรอคะเพิ่งรู้อะไรเหรอ คำหยาบเหรอ คำนั้นเหรอ เออคำนั้นนะเพิ่งรู้ว่าหยาบใช่หนูหนูจริงๆนะเพิ่งรู้ว่าหยาบ คิดว่ามันมันมันแค่แบบกลาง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 ๆไม่ค่อยเรียบร้อยแค่นั้นหนูรู้แค่นั้น ใช่ <laughs> แต่ว่า เออ แต่ว่าแบบ เวลาหนูคุยกับครูอะ คือโรงเรียนหนูอะมันก็แบบว่าไม่ได้แบบว่าไม่ได้ฟิกว่าแบบ อ่าไม่ต้องเรียบร้อยขนาดนั้นแต่ ก็คุยกับครูแบบว่าครูบอกว่าเนี่ย คุยกับครูจะตบหัวครูแล้วก็แบบว่าเอ้าจริงเหรอครูหนูไม่เห็นรู้เรื่องเลย ใช่ แบบก็ ก็เออเชื้อสายจีนค่ะเลี้ยงแบบจีนๆเลยเกี่ยวไหมหนูไม่หนูไม่รู้อะ โรงเรียนหนูเป็นแบบโรงเรียนแบบเด็กมันน้อยอะไม่ค่อยรู้สังคมข้างนอกมาเท่าไหร่
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด